สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม แล้วก็สวัสดีไปทาง เอฟ ซี ชายใหญ่ด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผม คลิปนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดู ทีมงานสักหน่อยครับ ว่าขุดไปถึงไหนแล้วมั่งนะครับ โอ้ ดูครับท่านผู้ชม นี่นะครับบ่อดินนะครับ ตั้งแต่ เริ่มขุดมานะครับยังไม่ได้ย้ายบ่อไปไหนเลยครับนี่ คือเป็น บ่อที่ใหญ่มากพอสมควรนะครับเห็นไหมครับ นู่น ยาวไปนู่นเลยนะครับ ผมว่าจะเอา น้ำยาหล่อเย็นมาเปลี่ยนหม้อน้ำก็ลืมอีกวันนี้ รถวิ่งประมาณสิบสองสิบสามคันนะครับ นี่ถ้าเอา สองร้อยมานี่มันเลยนะครับนี่ นี่ก็ตักไปประมาณ น่าจะ สองพันกว่าเที่ยวแล้วมั้งครับ นี้ ขับโดยอาจารย์สิทธิ์ครับอาจารย์สิทธิ์ เอ็กซ์ เอ็ม Super เอ็กซ์ เอ็ม คันนี้ประมาณห้าพัน ห้าพันกว่านะครับห้าพันกว่าชั่วโมงละ ดินค่อนข้างที่จะแน่นพอสมควรนะครับ ร้อยสี่สิบผมว่ามันก็ตักตักดินคล่องคล่องอยู่นะ แล้วก็ อีกอย่าง มันการขนย้ายมันง่ายครับน้ำหนักมันไม่เกินนะครับ ใส่ สิบล้อท้ายลากเราเนี่ยสบายเลยครับ น้ำหนักตัวประมาณสี่สิบสี่ตัน กลางๆนะสิบสี่ตันห้าตันหกตันเจ็ดประมาณนี้แหละ เทรลเลอร์เราก็เก้าตันกว่าก็ยี่สิบสามตันนะครับ ยังเหลืออีกสองตันครับเผื่อดินติด แท็กมั่งอะไรมั่งภาระ สัมภาระ ของเทรลเลอร์นะครับ รถดำ อันนี้ก็เรียกสี เขียวขมิ้นหรือเปล่าเนี่ย นู่นครับ ตามกันมาเป็นแถวเลยครับผม ถ้าเป็นสองร้อยตักนี่น้ำหนัก แรงขุดมันก็เยอะกว่าเนาะแล้วก็อย่าง อ่า น้ำหนักตัวรถมันก็เยอะครับ คือร้อยสี่สิบถ้าเราตัก ดินแน่นๆนี่ ถึงรถ ถึงมัน มันขุดไม่เข้าก็ทำให้รถกระดกได้เหมือนกันครับกระดกนะครับ แต่ถ้าเป็นร้อยไอตัวสองร้อยนี่ขุดมันเหมือนกับ ดินนี่เปื่อยไปเลยนะครับขุดปื๊ดปื๊ดเลยครับ การทำงานก็ ผิดกันเพราะว่าขนาดมันก็ต่างกันแรงม้าก็ต่างกันนะครับ ตัวก็ต่างกัน ราคา ซื้อก็ต่างกัน อัตราการกิน น้ำมันเชื้อเพลิงก็ต่างกัน การซ่อมบำรุงก็ต่างกันนะครับ แต่ตัวร้อยสี่มันมันสะดวกกับการขนย้ายด้วยแหละแล้วก็การซ่อมบำรุงมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ เหมาะมากเลยกับการตักดิน ใส่ดัมเนี่ย ย้ายหน้างานบ่อยๆคล่องครับ ดูอ่ะท่านผู้ชมติดคิวสี่ห้าคันนะครับ วิ่งน่ากลัวจะน่ากลัวจะเกินสิบสามคันนะวันนี้นะ เดี๋ยวเย็นๆต้องไป ประมาณ สัก สี่โมงสี่โมงเย็นก็หยุดนะครับ หยุดวิ่ง วันนี้ ช่วยกัน <coughs> กวาดถนนซะก่อนนะครับเพราะว่ารอบเช้าเอาดินเลนฝั่งน้ำนะครับเอาไปนะครับ <coughs> เอาดินเลนไป พอรถเหยียบไปแล้วก็จะทำให้ติดล้อ ติดล้อออกมานะครับ เปื้อน ผิวจราจรนะครับเราต้องไปช่วยกันกวาดก่อนนะครับ รถดำนะครับถ้าจะให้ไวนะครับ คุณกลับลำไว้เลยครับถอยตั้งหลักไว้เลยนะครับ พอรถคันหนึงออกคุณก็เสียวถอยเสียบเลยครับเพราะเนื้อที่ก็ต้อง สองพัน ไร่คุณจะไปจอดทำไมไกลนะครับ งานก็จะได้เร็วแมคโครตักยกคอยตั้งนานยังไม่ถอยมาเลยครับ นี่ผมก็ถอยมาใกล้ๆตรงนี้ใช่ไหมเสียบมาฝั่งนี้ ใกล้ๆรอคันนั้นออกเขาก็ตักฝั่งนู้นใช่ไหมก็ก็ใส่ ฝั่งซ้าย ไอ้คันฝั่งขวาออกคุณก็ถอยเสียบไปฝั่งขวาใช่ไหมครับเขาก็ตักฝั่งซ้ายใส่ ครับ นู่นไปจอดคอยอยู่นู่น ไม่รู้จะไปจอดคอยอะไรไกลนักหนานะครับ นี่นะครับแบบนี้ พอได้ครับนี่ ดูครับ ยังจำกันได้ไหมครับคันนี้ ที่ตอนวิ่งหินนะครับเสียตินถ่ายดำร่วงนะครับคันนี้แหละครับ เข้ามาอีกนี่เข้ามาใกล้ๆเลย ฝากด้วยนะครับ ดูไปบ่นไปครับ ฝากทีมงานนะครับดูคลิปแล้วก็ บอกกันด้วยนะครับผม นู่นเป็นพี่เห็นไหมมือหนึ่งสุดยอดครับ ตอนนี้ผมก็ไป เบิกตังมาครับแล้วก็มาเคลียร์ ให้รถหกล้อนะครับ แบ่งกันไปตามสัดตามส่วนนะครับใช้จ่าย กันไปนะครับ ต่างภาระต่างหน้าที่นะครับ เดี๋ยวผมจะถาม คนขับแมคโครก่อนว่าจะ ก็ใส่เยอะพอสมควรนะครับนี่นะเต็มเลยครับเต็มหน้าเต็มหลังเลยครับ วิ่งเที่ยวนะครับไม่ได้วิ่งเหงานะครับนี่ สายน้ำมันไม่น่าจะถึงเนาะ ผมเคยเจอ บางท่านนะครับ บอกว่า รถดัมนี่ไม่จำเป็นต้องใส่กระบอกดัมใหญ่นะครับ เล็กๆก็ก็ได้สบายครับไม่จำเป็นต้องใส่กระบอกดัมใหญ่ครับ โอ้โห ผมฟังดูแล้วมันรู้สึกขัดขัดหูครับ ขอเล่าสู่กันฟังก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เพราะว่ากระบะ กระบะขนาดนี้ก็ ก็ไม่ได้เล็กนะครับ มันเป็น ถ้าพูดไปก็เป็นดัมกระบะห้าคิวเนาะเขาเรียกห้าคิวนะครับถ้าสามคิวมันจะเป็นรถกระป๋องที่เล็กกว่านี้ครับพวกนั้นใส่กระบอกสี่ตันผมไม่ว่าหรอก พวกนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าการใช้งานมัน มันไม่ ไม่ทนไม่ถึกไม่บึกบึนเหมือนอย่างกับหกตันนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมได้แต่คุณมีโอกาสร่วงนะครับ เวลาดำ ที่คุณใส่ดินนะแล้วก็จมนะครับ จมรถรถเอียงนี่ คุณดำขึ้นมีโอกาสร่วง เยอะมีโอกาสล้มนะครับเยอะกว่ากระบอกดำ ที่มีขนาดใหญ่กว่านะครับเพราะว่ากระบอกดำใหญ่นี่มันก็จะจับขาตั๊กแตนมือเสือก็จะจับ อยู่สูงกว่าใช่ไหมแล้วขาตั๊กแตนชุดกระบอกดำขาดำอะไรมันก็จะใหญ่กว่านะครับมันก็จะทำให้ ช่วยพยุงในการทรงตัวนะครับ ดีกว่า การรับน้ำหนักก็ดีกว่าแกนก็ใหญ่กว่านะครับโอกาสจะร่วง จะหักก็น้อยนะครับ อันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับแต่แต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะไม่ไม่ว่ากันเนาะ แต่ผมชอบ ให้มันมาตรฐานไว้แหละดีที่สุดละ เพราะบางทีเราไปเจองานที่เป็นงานแบกใช่ไหมงาน งานวิ่งเหมาอ่ะหรือไม่ก็วิ่งหินนะครับ จะทำให้การ โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยน้อยนะครับ แม้กระทั่งการเทหินนี่ บางบางครั้งเราไปเจองานที่เขาเรียกว่า ไม่ได้เทเป็นกองนะครับ คือเทในลักษณะเทรายเนาะ เราก็ ดำขึ้น อ่าสัก ไม่สูงมากนะครับสักระยะหนึ่งแล้วเราก็ต้องใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็กระตุกกระตุกไปเรื่อยๆให้ให้ดินร่วงนะครับ ให้หินน่ะร่วงลงเป็น คือรายหินนะครับไม่ได้เทเป็นกองนะเทรายหินนะครับแล้วก็กระชาก ตึกตึกไปนะครับ อ่าแต่ตัวนั้น น้ำหนักก็กดเยอะแล้วไหนจะรถ กระโดดอีกนะครับ รถกระตุกนี่ทำให้แรงขย่มข้างบนมันก็เยอะกว่า แล้วหินด้านท้าย มันก็มันก็ออกไหลลง เบาแล้วนะครับแล้วก็มันก็ยังเหลือหินแค่ด้านหน้านะครับทำให้แรงกดมันเยอะนะครับตัวนั้นแหละยิ่ง ยิ่งอันตรายนะครับ ดำเล็กๆนี่โอ้ โอกาสร่วงสูงนะครับ ถ้าร่วงมานี่ไม่ต้องคิดเลยนะครับ ตั้ม คัดซีแหนบ ไปหมดครับ ดีไม่ดีโดน กระแทกแรงๆนะครับ หัวคนขับ เด้งชนเพดานคอหักนะครับ อันตรายมากนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ พอหอมปากหอมคอ นี่นะครับทีมงานเราจะ ปักหลักกันตรงนู้นนะมีเทรลเลอร์จอดอยู่ในร่มไม้นะครับอย่างดีเลยครับแล้วก็หม้อข้าวเตาแก๊สถังน้ำแข็งอะไรเราก็อยู่ที่นู่นเลยนะครับอยู่ที่เทรลเลอร์แล้วก็นอนอยู่นู่นนะครับ ตอนเช้าต้องตื่นมาก็ต้องช่วยกันนะครับทำกับข้าวล้างถ้วยล้างชามนะครับ ช่วยกันทำกินด้วยกันกินเสร็จก็ช่วยกันเก็บนะครับ อย่าเอาเปรียบกันครับอยู่ด้วยกัน ไม่ใช่คนหนึ่งทำคนหนึ่งคอยแต่กินไม่ไหวนะครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ ไม่ชอบทำก็ไม่ต้องกินครับ แค่นั้นนะครับจบข่าวครับ อ่ะ พอหอมปากหอมคอแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันผมคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมจะต้องไปดูอีกนะครับอีกชุดหนึ่ง ห่างจากชุดนี้ไปประมาณสักห้าหกโลนะครับ ชุดนั้นก็เอาเจ้า ที่ซื้อมาใหม่จากพะเยานะครับ คันนั้นก็ไปโรงงานแล้วนะครับ เจ้าบุญบารมี เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทุกท่านนะครับสู้กันต่อไปครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ